สวัสดีครับ หลายๆคนอาจจะต้องรู้จักกับหุ่นในตำนานที่เคยผ่านหูผ่านตากันมาทุกคนกับหุ่นที่มีชื่อว่าจิมเหลืองในภาษาไทย หรือชื่ออย่างเป็นทางการก็คือจิมเทรนนิ่งนั่นเอง แต่อย่าคิดว่าหุ่นตัวนั้นมันไม่มีจริงๆนะครับ มันมีจริงๆในประวัติศาสตร์กันดั้มเพราะมันเป็นหุ่นจิมรุ่นทดสอบ ซึ่งในเกมนี้ก็มีให้เหมือนกัน วิธีการเอาเนี่ยก็ง่ายมากๆ ก็แค่ทำ quest ตามที่เห็นนี่เลย มาลองของเลเวลแรกกันก่อนนะครับ มา
この訓練で OK かな？それじゃあ始めよっか。
มาครับ อันแรกจะเป็นการฝึก
これより訓練を始めます。
โอเค ให้เราใช้อาวุธ beam spray gun ยิงไปที่ศัตรู5ครั้ง ง่ายๆเลย เอาของหมดซะก่อน อีกรอบหนึ่ง ฟิว ฟิว โอเค ครบ ง่ายๆครับ แค่เอา beam spray gun โง่ๆยิง
今回のお題はこちらです。
ครั้งที่2เป็นแบบ ยิงให้ติดชะงักนะครับ นี่เลยอย่างที่เห็นนี้ เกมมันจะสอนให้เรารู้นะครับว่าอาวุธทุกอย่างสามารถทำให้ชะงักได้ แต่ก็อยู่ที่ประเภทของอาวุธครับ beam spray gun นี่ทำให้ ชะงักเนี่ย ยากหน่อยเพราะว่าไม่ต้องยิงหลายนัดนะครับ แต่ถ้าเกิดอยากได้แบบทีเดียว ชะงักเลยก็คือต้องเป็นหุ่นพวกที่เป็นอาวุธ แบบระเบิดอะไรอย่างนี้นะครับ แบบเป็นจรวด
訓練内容はこちらになります。
แล้วก็ครั้งที่3ก็คือการใช้ อาวุธดาบแล้วก็เด้งหนีออกมานะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคทั่วไปเลยของเกมนี้ก็คือการฟันทีนึงแล้วก็โดดหนีออก แล้วก็ไม่ทันไม่เป็นไร เรามาลุกขึ้นมา เรามันหายอมตะเสร็จปั๊บก็ เกมนี้จะมีการหันฟันแบบหลายแบบนะครับ แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับหุ่นบางตัวที่มันฟันได้กี่ทีนะครับ อย่างตัวนี้ก็ ฟันได้ทีเดียวอ๋อ2ทีเลยนี่หว่า โอ้ยโคตรดี เนี่ย1 2ซึ่ง การฟันแต่ละแนวก็อยู่ที่ว่าศัตรูมันจะอยู่ฝั่งไหนนะครับ แต่ว่าจำไว้เสมอว่าการฟันลงนั้นเป็นการทำให้ศัตรูชาร์จดีที่สุด
そうそう、そんな感じ。
อย่างที่เห็นนี้
お疲れ様。じゃあ、ベースキャンプに帰ろっか。
และทีนี้เราก็จะได้จิมเหลืองเลเวลแรกมา
訓練内容を選んでね。
ทีนี้เรามาเอาเลเวล2กันบ้างนะครับ
この訓練で OK。それじゃあ始めよっか。
อันนี้สอนเรื่องเกี่ยวกับ ท่าพุ่งกับการเคาน์เตอร์นะครับ ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นเหมือนกันเวลาเล่นจริง การชนเปิดก็ทำให้เราสามารถเปิดจังหวะกับศัตรูได้ และการเคาน์เตอร์ก็ตามชื่อเลย การ
これより訓練を始めます。
สวนโจมตีศัตรูนั่นเอง ก็คือการพุ่งอย่างนี้เป็นต้น โอ้โหให้กูชน2ทีด้วย รอ อย่างนี้แหละ ซึ่งอันนี้ผมแนะนำไว้เลยว่าเราถืออาวุธอะไรที่มันจะโจมตีแบบระยะประชิดไว้ก่อนเลย เพราะว่า ถ้าเกิดเราชนโดนแล้วเนี่ย อีกฝั่งหนึ่งมันจะชะงักนานกว่าเรานิดนึง เราสามารถเอาอาวุธนั้นยิงเปิดให้มันชะงักอีกรอบหนึ่งได้ เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆของผม
今回のお題は
อันนี้ก็คือการเคาน์เตอร์
こちらです。
ต้องให้อีกฝั่งหนึ่งถือดาบเข้ามา แล้วก็เตรียมฟัน ไอ้เหี้ยแม่งเคาน์เตอร์สิวะ ต้องมารอกาบมันอีก เฮ้ยมาดิ อย่างนี้แหละ เจอทีมเหลืองขี้เข้าไป แล้วเราก็ทำการสวน อย่างนี้ มาดิ ข้อดีของการเคาน์เตอร์คือถ้าเกิดเราพุ่งไปแล้วเนี่ย ปกติเราจะเสีย boost หมดเลยใช่ไหม แต่ถ้าเกิดเราเคาน์เตอร์ได้เนี่ย มันจะไม่เสียอะไรเลยฮะ มาดิ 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 จะมึงลองทำไมอะมาดิ มาดิ ไอ้เหี้ยแม่ง <laughs> ลีลาเยอะไป แต่ว่าคือต้องลองดูว่าอีกฝั่งหนึ่งมันง้างมาเมื่อไหร่ฮะ อย่างนี้เป็นต้นเอา อันนี้มันตายหาไปแล้ว ไว้อะไรให้กับแซกหนึ่ง น้อยๆนะครับ คือจำง่ายๆแค่ว่าอีกฝั่งหนึ่งมันเปิดท่าฟันเมื่อไหร่เรากดพุ่งเข้าไปได้เลยครับ มันจะเข้าท่าเคาน์เตอร์ให้แน่นอน มา ถือขวานไปดิ มา กูพร้อมแล้วเข้ามา นั่นแหละ
さすがだね。
หัวกูแตกเลย
お疲れ様。
อันนี้ก็อยู่ที่จังหวะคนนะครับว่าจะใช้ได้หรือไม่ได้นะครับ
ベースキャンプに帰ろっか。
แต่ว่าเป็นเทคนิคที่จำเป็นอย่างหนึ่งในการเล่นเกมนี้นะครับ ฝึกไว้ก็ไม่เสียหาย มาทีนี้เราก็ได้จิมเหลืองเลเวล1และ2มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
訓練内容を選んでね。
และนอกจากนี้ยังมีจิมเหลืองเลเวล3อยู่ใน
どれにする？
เมนูอันกลางนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะสอนเรื่องเกี่ยวกับการทำ combo แล้วก็การ
この訓練でOK かな？それじゃあ、
หลบ กิ้ง มาเลย จริงๆเกมนี้การทำ combo ก็ง่ายๆมากครับแค่มีบาซูก้าอันเดียวแล้วก็เข้าไปฟันให้ล้มก็จบ
これより訓練を始めます。
เนี่ยฮะ หนึ่งทีสองทีแล้วก็เด้งออกมาหนึ่งทีนะครับ เป็น combo ไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆสองทีครับ เราลอง stun มันก่อนก็ได้ stun ได้ไหม stun ได้ไหมเจาะขาเจาะขามันได้ละลุยหนึ่งทีสองที step ออกนะครับ หนึ่งทีสองที step ออกไม่ได้ต้องโดนศัตรูด้วย ทำเฉยๆไม่ได้ หนึ่งทีสองที step ออก ไม่นับ ต้องทำ5 ครั้งแล้วก็ต้องติดต่อกันด้วย จำไว้นะครับจะฟันธรรมดาก็ได้แล้วก็ฟันลงแล้วก็ step ออกโดยการกดแตะ boost แค่หนึ่งทีครับ เดี๋ยวหันหลังก็ไม่มีข้างหลังเดี๋ยวประตูหลังกูหนึ่งทีสองที step ออก เดี๋ยวรอบหน้าลองซ้ายขวามั่งอะ เผื่อศัตรูอยู่ทางซ้ายอะไรอย่างนี้ แล้วก็เป็นการตวัดดาบไปทางซ้ายอย่างนี้นะครับ หนึ่งทีแล้วก็หันเข้ากล้องสองทีโอเค step ออก อันนี้ต้องยากหน่อยเพราะว่าเราต้องรีบหันแล้วก็รีบตวัดดาบให้โดนให้ได้นะครับหาด้านขวาหนึ่งทีสองที step ออกเรียบร้อย แต่ก็อย่าเผลอฟัน มันจนเกินไปจนโดนเคาน์เตอร์นะครับ
訓練内容はこちらになります。
อีกฝั่งนึงก็เคาน์เตอร์ได้ถ้าเกิดเขารู้ว่าเราจะฟัน คราวนี้ melee combo อ๋อ ง่ายดีว่ะ เพราะกูทำบ่อยแล้วนี่ไง ไม่ได้ไม่ได้ต้องฟันแล้วดันทิศทางนะครับ จะฟันแล้วล้มเลยก็ได้หรือจะฟันสองทีให้มัน stun เฉยๆก็ได้นะ มาดิ หนึ่งทีเอา บางอาจแล้วบางอาจแล้วหนึ่งทีสองทีเอาไม่ถึง อ่ะหนึ่งที สองทีโอเค สรุปแล้วฟันลงดีที่สุดครับเพราะว่ามัน ฟันไกลกว่าที่สุด ยังไม่ถ้าอีกฝั่งหนึ่งมันอยู่ใกล้ๆนะอย่างนี้หนึ่งทีสองทีอ่ะงี้ไม่ถึง อ่ะหนึ่งทีสองทีโอเคอย่างนี้เป็นต้นถูกต้อง มาหนึ่งทีสองทีไม่ได้ตายก่อน เน้นฟันเกี่ยวให้โดนทีนึงก็ได้ครับแล้วค่อยฟันล้มอย่างนี้เป็นต้นหนึ่งที สองทีโอเค มาอันนี้อันสุดท้าย
訓練内容はこちらになります。
ก็คือการ กลิ้งหลบหนีอย่างรวดเร็วมา เดี๋ยวเราต้องให้มันฟันก่อน มาดิ อ๋ออันนี้เรากิ้งได้เลยไม่ต้องรอให้มันตี ก็ดี ฟันล้มแม่งเลย <laughs> เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวมันเปรี้ยวมันอ่ะสองที โอเคขอเปรี้ยวกับมันหน่อย ทำไมมึงแค่แซกคิดว่าเก่งมากเหรอ มาดิ มึง คิวมากเหรอโอเคพอ
さすがだね。
หมดละ และทีนี้เราก็จะได้จิมเหลืองเลเวล3โอ้โหเกมแจกจิมเหลืองทั้ง3เลเวลขนาดนี้สุดยอด
お疲れ様。じゃあ
เอาไว้ใช้เล่น
ベースキャンプに帰ろっか。
อย่าดูถูกนะครับจิมเหลืองอันนี้กิ้งได้ ดีกว่าจิมธรรมดาอีกจิมธรรมดากิ้งไม่ได้นะครับหุ่นมันก็เหมาะเอาไว้ฝึกเล่นในระดับหนึ่งได้นะครับก่อนที่จะไปเล่นแต่หุ่นตัวอื่น ง่ะ
訓練内容を選んでね。
และเท่านี้
確認どれにする？
เราก็จะได้จิมเหลือง
え、やめちゃうの？また来てね。
แล้ว วิธีก็ ทำเสร็จแล้วไม่ได้นะครับต้องไปกดรับต่ออย่างนี้ โอเคงั้นต่อไปเราจะลงสนามจริงด้วยจิมเหลืองที่เราได้มานี่แหละครับ หุ่นมันไม่มีอะไรเพราะมันคือจิมเหลืองไม่ต้องหวังอะไรเล่นเอาเท่ เล่นเอาเฟี้ยวเหมือนคุณเวลาเอาจิมเหลืองไป1-1กับก้อนกันดั้มอ่ะ
それでは戦場へ移動します。モビルスーツ隊発進お願いします。
ฉันคือแคปซูลไฟเตอร์ นี่เลยจิมเหลือง จิมเหลืองที่แท้จริงต้องถือ beam spray gun เท่านั้น คนถือบาซูก้าช่างแม่ง พวกกูเน้นเอาความ original เป็นหลัก
作戦スタートです。
มาเลย แต่เราต้องแอบเฮ้ยใช่ เราต้องแอบเนียนเราต้องแอบเนียน
中継地点を敵に確保されました。
เราแอบเข้ามุดรูท่อไปเพราะว่าเรา ตัวเราไม่สามารถทำให้อีกฝั่งหนึ่งหยุดได้แต่เราสามารถตอดได้แล้วก็แอบเนียนได้ ไม่มีใครรู้ดีหรอกว่ากูแอบเข้ามาใน
中継地点を敵に確保されました。中継地点の制圧確認。
ช่องแคบนี้ได้ ถึงวะถึงยังวะถึงยังวะ ให้ไวให้ไวให้ไว เฮ้ยยังมันมีคนอยู่ในเรดาร์ออกจากเรดาร์ออกจากเรดาร์ โอเค ไม่มีใครเห็นทั้งนั้น เราเนียนเราเนียน เฮ้ยเชี่ยมันมีคนรู้อย่าละ
味方機が撃破されました。
แหมไอ้นี่ใครวะ แซกเหรอแซกเหรอแซกเหรอ
損傷
โอ้ยมัน บาซูก้าเหรอเฮ้ยเชี่ยมันของมันเยอะจังวะ
慎重に。
เออ เฮ้ยไอ้นี่ใกล้ตายไอ้นี่ใกล้ตายอย่าละเฮ้ยได้อยู่ หนีก่อนหนีก่อนเราต้องรักษาระยะเราต้องรักษาระยะ
着不可です。
เฮ้ยเชี่ยทำไมขากูตายออก ทัน
モビルスーツ
โอเคทัน
ファイヤー。
เควางเลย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 ทำอะไรกูไม่ได้หรอก มันยิงกูไม่โดนมันยิงกูไม่ได้
敵拠点への爆弾設置に成功。
ไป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 เลยไปเลย ไปแล้ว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 ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว ไปแล้วไปแล้วเอาฟาดกูให้โดนดิฟาดกูให้โดนดิ มึงกำลังสับสนตัวเองอยู่ว่ากูจะทำไงกับกู
味方機が撃破されました。
มาดิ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  จูอยู่ข้างหลังเนี่ยแหละ ไม่ต้องไปไหน เฮ้ยมันขึ้นมาว่ะมันขึ้นมาว่ะมันขึ้นมาหาว่ะ เยดโดเยดโดมาดิมาดิ ไม่กูระวังตายกันนะครับ เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะมันบวกมันบวกมันบวกมันว้ายตาย โอ้ยแม่งฉลาด สองคนเลย น่าจะกูทันแล้วล่ะ
再出撃の場所と方法を選択してください。設置した。出撃お願いします。
แต่ไม่เป็นไรกูซื้อเวลาให้มันได้ กูก็เกิดมาเล่นต่อแค่นั้นแหละไม่ต้องเป็นไร ไปเลยไปเลยไปเลย หายตัวใกล้ตายไม่ต้องห่วง
中継地点の制圧確認。攻撃が来ます。
ระวังระวังระวังมันส่ง airstrike มาไม่รู้สั่งใครอาจจะตรงกูก็ได้ โอเคไม่ต้องกู
味方機が撃破されました。
ส่งไปละ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งขึ้นอย่าเพิ่งขึ้น เฮ้ยอย่าเพิ่งไปพี่อย่าเพิ่งไปถอยก่อน เออทำไมมาดิ ไปละไม่อยู่ละโอ้ยมันเอาเหี้ยอะไรยิงกู ฟิวฟิว ฟิว ฟิว โหดโหดโหดมาดิมาดิดีมีสเปรย์กันหรือเปล่าเจอมีสเปรย์กันหรือเปล่า
損傷戦況警告に問題なし。
บีมสเปรย์กันกูเปล่าบีมสเปรย์กันกูเปล่าโอ้ย
慎重に。味方機が撃破されました。
บีมสเปรย์กันกูเปล่า บีมสเปรย์กันกูเปล่าเหมือนเจ็บแบบเหมือนเจ็บแบบเหมือนเจ็บอะ มาดิเฮ้ยถอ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 ย
そのモビルスーツ
ยิงมันยิงมัน
もう持ちません。
เออ
脱出してください。
แกละกูต้องชนมันคืน หนึ่งสองสาม เออทำไมล่ะ แย่แล้วกูตายฟาดแม่งร่วงเลยโอเคโอเคถอยมาถอยมาถอยถอยถอยโอเคกูถอย เกมนี้มีปลายังมีปลาระเบิดให้กู
中継地点が敵に確保されました。
ยิงกูไม่โดนยิงกูให้โดนดิยิงกูให้โดนดิยิงกูให้โดนดิวาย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 ยิงกูให้โดนดิมาดิ
攻撃支援が実施されます。
มาดิไปขึ้นไปขึ้นไป
危険エリアから離脱してください。
เออชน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 พ่อไปต้องปั๊ม ชนแม่งคืนด้วยเอ้ย combo combo combo
後方部隊から支援砲撃が来ます。
ยอดยอดสุดยอดสวยสวย combo
攻撃終了です。
โอ้ระเบิดตูมตามอย่างกับหนังไททันเบย์ไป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 
支援砲撃効果あり。一気に攻めましょう。
ไปเลยเดี๋ยวอย่าออกอย่าออกจากรูมา เอ้ยเอ้ยเอาดิเอาดิเอาดิ เดี๋ยวกูสลาคุณแม่งตรงนี้เลยว่ะ ต้องแอบไปชิงความได้เปรียบ ไปละ มันเห็นกูบอกว่าไอ้เหี้ยมันเห็นกู ถอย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  ถอยถอย ยิงบาซูก้าอัดหน้าแม่ง
戦況は拮抗していますね。
กูไม่โดนหรอกโง่ยิงกูไม่โดนหรอกยิงกูไม่โดนหรอก
勝ちましょう。味方機が撃破されました。
วาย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  เฮ้ยมันยิงไอ้ยิงกูโดนละ
中継地点のエリアを確認。
มึงพังหุ่นกูเร็วๆดิ วางไว้เนี่ย มึงทำอะไรกูเชิญเลย เออนั่นแหละ
味方機が撃破されました。
โอเคกูหมดละ เราจะกิ้งเข้านี่อย่างว่าปลอดภัยกิ้ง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 ไว้กิ้งไว้กิ้งไว้กิ้งไว้เออกิ้งไว้กิ้งไว้ กิ้งไว้ รอบนี้เราเล่นที่แท็กติกแท็กติกแท็กติกนี่ เอามาแล้วมาคุณมาเลยทีมเหลืองของข้า มา
味方から集結要請です。
ถอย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  เออยิงมันยิงมันยิงมัน อย่าให้มันรอดอย่าให้มันรอด คอระเบิดไปคอระเบิดคอระเบิดคอระเบิดไปแล้ว จิ้ว คอระเบิด
中継地点が敵に確保されました。
แป๊บเดียวควางติดนี่
作戦残り時間
ยิงมันยิงมันอย่าไปกลัวอย่าไปกลัว
2分。
อย่าไปกลัว
本作戦における拠点の重要度が上昇しました。
มันอยู่ที่ต่ำกว่าเรา โอบิวันเคยบอกว่าการอยู่ที่สูงได้เปรียบเสมอ เอาคืนหมดละคอระเบิดไปคอระเบิดไป มาดิเอ้ยยิงตายด้วยทีนึงตัวนึงตัวนึง
敵モビル戦撃
เดี๋ยว มันไปไหนต่อดีวะเฮ้ยมันอ้อมข้างหลังเหรอโอเคมาจัดการแล้วจัดการกันแล้วโอเคดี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 ขอบคุณที่ประสานงานกันดีครับ เออยิงมัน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 อย่าให้หนีไปอย่าให้มันหนีไป เออ เออ เออเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวกูจะนั่งกูไม่ได้จะนั่งถอยเลยถอยเลยถอยเลยถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน รอทีมงานกูมาให้เขาก่อนเยี่ยเยี่ยมันยิงกูมันยิงกูยิงกูยังไม่ตายยังไม่ตาย รอทีมงานกูมาให้ครบก่อน นับหนึ่งไปดินับหนึ่งไปดิ
作戦残り時間1分です。
เจาะขา เจาะแจ๊ะเจาะแจ๊ะรู้จักเจาะแจ๊ะนี่
最後まで油断しないで。
มาดิเจาะแจ๊ะแจ๊ะเข้าไปอีกแจ๊ะอีกนัดหนึ่งไปละ ไปละกูอยู่ห่างๆดีกว่าไม่อยู่แล้ว รอพวกพี่เข้าไปบวก คว้างระเบิดไปแล้ว จู้ คว้างระเบิดไปอีก
味方機が撃破され、
ไปอยู่
敵モビルスーツ
ไอ้ตัวนึงโอ้โหระเบิดกูใช้ได้ผล ฟิว ตู ไปเลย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 บวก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 โอ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย
勝負上等。味方機が撃破されました。
เหี้ยละเหี้ยละเหี้ยละ ไอ้ผมไม่ตัวข้างหลังไม่ตัวข้างหลังไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่มึงเนียนไอ้นี่มึงเนียนไอ้นี่มึงเนียน ชนมัน
味方機が撃破されました。
เฮ้ยเหี้ยละเหี้ยละสละสละ
そのモビルスーツ
สละ ไม่ตายฟรีกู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 หนีละหนีละ โอ้ยอย่างน้อยกูก็รอดเว้ย
味方機が撃破されました。
หมายถึงตัวคนอะรอด อ่ะใต้มึงข้าวไม่พอ ไปละบาย เย่
作戦時間終了。
ขอบคุณทุกคนครับโอ้โห
我々の勝利です。
จอแต่ได้ไปหลายนัดเว้ย ไม่ได้ถือดาบเลยรอบนี้ไล่ยิงแจ๊ะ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 อย่างเดียว <laughs> เป็นไงกับจิมเหลืองในตำนานที่ถือ beam spray กันจิมเหลืองที่ถือบาซูก้านี่ถือว่ามันไม่ใช่ฮะมันไม่ใช่จิมเหลืองที่แท้จริงไว้วันหลังมีหุ่นอะไรบันเทิงบันเทิงก็จะมาเล่นอีกต่อให้มันจะไม่ใช่หุ่นดีๆก็ตามนะครับโอเคงั้นก็เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ